อย่าให้ใจออกนอก จิตออกนอกมาอยู่ที่หลวงพ่อกันเป็นแถวเลย พยายามหายใจไป รู้สึกตัวหายใจไปรู้สึกตัวไป ความรู้สึกตัวเป็นจุดตั้งต้นของการปฏิบัติ พระพุทธเจ้าท่านบอกท่านไม่เห็น ธรรมะ อย่างใดนะที่จะเหมือนกับความรู้สึกตัว ที่จะทำให้ อกุศลที่มีอยู่เนี่ยดับไป ทำให้กุศลทั้งหลายเจริญขึ้น งั้นถ้าขาดความรู้สึกตัวอย่างเดียวเนี่ย กิเลสมันจะมาเยอะแยะเลย กุศลทั้งหลายศีลสมาธิปัญญาทั้งหลายจะไม่เกิดขึ้น งั้นพยายามรู้สึกตัวคำว่ารู้สึกตัวไม่ใช่บังคับ ว่าห้ามเผลอ ฝึกให้จิตใจมันอยู่กับเนื้อกับตัวไปเรื่อยๆอย่าลืมตัวเอง อย่าลืมกายอย่าลืมใจตัวเอง ร่างกายเคลื่อนไหวยังไงก็รู้จิตใจเคลื่อนไหวยังไงก็รู้ พยายามหัดรู้ไปเรื่อยๆ พฤติกรรม ทางใจส่วนใหญ่ก็คือการคิด ใจชอบหนีไปคิด พฤติกรรมทางกาย พฤติกรรมทางวาจา กายวาจาใจ พยายามรู้เท่าทันลงไป อะไรอยู่เบื้องหลังพฤติกรรม ทางใจ เริ่มแต่ทางใจ เวลาที่เราคิด มันจะมีสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ข้างหลัง อย่างเราคิด เข้าข้างตัวเองเรื่อยๆคิดว่าเราเป็นคนดีอย่างโน้นดีอย่างนี้นะ ให้รู้ทันเข้าไป เราดีกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังนะคือพวกมานะอัตตา ซ่อน หรือการที่เราคิด อยากได้ของคนอื่น ทำไมมันคิดอยากได้ของคนอื่น มันมีความโลภ มีความอยากซ่อนอยู่ข้างหลังความคิด ทำไมคิดอยากเป็นชู้กับเขาอะไรเงี้ย มีกาม ราคะซ่อนอยู่ ทำไมคิดร้ายกับคนอื่น เพราะมีโทสะซ่อนอยู่ เนี่ยในความคิดของเรานะมันเจือปน กิเลสที่ซ่อนอยู่ข้างหลัง พยายามสังเกตพยายามเรียนรู้ เราจะเรียนรู้ใจตัวเองได้ประณีตมากขึ้นมากขึ้น นะ สังเกตไหมหลวงพ่อสอนลึกลงไปอีกชั้นหนึ่งแล้วนะ พวกเราเรียนมา ทีแรกหลวงพ่อสอนว่ามีราคะก็รู้มีโทสะก็รู้อะไรอย่างเงี้ยรู้ไป นี่จากกิเลสนะมันจะมาแปลงเป็นการกระทำ เริ่มจากการกระทำงานทางใจ คือการคิดปรุงแต่ง ความคิดของเราไม่สะอาด มีสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างหลัง ตัวที่ลึกที่สุดก็คือ ตัวเรา ตัวเราซ่อนอยู่รักตัวเอง งั้นจะอยากได้อะไรเนี่ยก็เพื่อว่าตัวเองจะมีความสุข อยากไม่พบอะไรก็เพื่อตัวเองจะมีความสุขลึกที่สุดเลยนะคือตัวตนของเราเอง ที่เรายึดถือ สิ่งที่อยู่เบื้องหลังความคิดนั้นก็มีโลภโกรธหลงนั่นแหละ ในฝ่ายอกุศล ในฝ่ายกุศลก็มีนะไม่ใช่สิ่งที่อยู่เบื้องหลัง เป็นอกุศลล้วนๆไม่ใช่อย่างนั้น อย่างหลวงพ่อมาเทศ ใจมัน ถ่ายทอดธรรมะ หลวงพ่อก็ดู แต่ไหนแต่ไรนะคอยดู ถ่ายทอดธรรมะเพราะอะไร เพื่อความเมตตาสงสารอยากให้พวกเรารู้บ้าง อยากให้พวกเราพ้นทุกข์ อย่างนี้ก็มี สิ่งที่อยู่เบื้องหลัง การทำงานของใจ มีทั้งกุศลทั้งอกุศล แต่ส่วนใหญ่มันเป็นอกุศลดูออกไหม แล้วเราก็รู้ทันสิ่งที่อยู่เบื้องหลังคำพูด เวลาเราพูดสังเกตไหมมันมีสิ่งที่อยู่แฝงเร้นอยู่ บางทีพูดทำให้ดูดีอะไรเงี้ย พูดจาให้สุภาพเรียบร้อยผิดธรรมชาติตัวจริงของเรา ทำไมต้องทำอย่างนั้นก็จะได้ได้ดูดีคนจะได้ชมว่าเรียบร้อยอะไรเงี้ยพูดจาเพราะ ครูบาอาจารย์บางองค์นะท่านพูดไม่เพราะหรอก พูดมึงพูดกูอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่สิ่งที่อยู่เบื้องหลังท่านมันไม่ใช่กิเลส แต่พวกเราพูดเพราะบางทีสิ่งที่อยู่เบื้องหลังก็เป็นกิเลส เนี่ยสกปรกกว่าที่ท่านพูดซะอีก หลวงพ่อคูณมึงอย่างนั้นกูอย่างนี้นะ ท่านสะอาดของท่าน ดีของท่าน บางทีก็พูดเพื่อให้คนเขาชอบเรา มันไม่ได้ว่าผิดหรอกนะแต่ว่า รู้ทันกัน หรือพฤติกรรมทางร่างกายเราก็มีสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างหลัง ที่เราคุยกับคนนี้เราอยากให้เขาเชื่อเรา เป็นลูกน้องเราเนี่ย กลัวมันทำงานไม่เรียบร้อยแล้วทำหน้าตาดุดุอะไรอย่างเงี้ย ไม่มี ทำสุภาพเรียบร้อย นะยิ้มหวานอะไรเงี้ย ในใจเดือดเร่าเร่าอยู่ ต้องดูนะว่าอะไรซ่อนอยู่ข้างหลัง ส่วนใหญ่ก็คือโลภโกรธหลง เวลาความโลภมันครอบงำใจอยู่แทรกเข้ามาในใจอยู่ เวลาเราคิดนะ เราจะมีสิ่งที่เรียกว่ากามวิตก นะ เวลามีความโกรธแทรกอยู่ในใจแล้วเราคิดเนี่ย จะมีพยาบาทเรียกพยาบาทวิตก คิดไปในทางร้ายกับคนอื่น ทำไมเราคิดร้ายกับคนนี้ ทำไมเราคิดดีกับคนนี้ เราคิดดีกับคนนี้ทั้งทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วไอ้คนที่เราคิดดีด้วยนี่ชั่วกว่าไอ้คนที่เราคิดร้ายอีก เพราะเราชอบไอ้คนนี้ มันโกหกหลอกลวงปลิ้นปล้อนเราก็ยังชอบมันอยู่ มันลำเอียง เพราะใจมันมีความรักพอใจคนนี้ ใจเราไม่ไม่ชอบคนนี้ เขา เป็นคนดีอะไรนะใจเราก็ไม่ชอบ เราคิดไม่ดีกับเขามีโทสะ เนี่ยคอยวัดใจตัวเองไปเรื่อยๆนะแล้วเราจะได้เป็นคนเที่ยงธรรม ดูไปเรื่อยๆแล้วการที่เราคอยรู้เท่าทัน ความโลภความโกรธความหลงในใจเราที่หลวงพ่อสอนให้ดูมาแต่แรกแล้ว นี่ตอนที่มันทำงานขึ้นมา ก็คอยรู้ทันไปมันจะอยู่เบื้องหลัง ความคิดคำพูดและการกระทำ ถ้าเรารู้ทันใจที่โลภโกรธหลงได้นะโลภโกรธหลงดับไปเนี่ย ความคิดของเราเนี่ย ก็จะดีจะเป็นสัมมาสังกัปปะ เรียกว่าสัมมาสังกัปปะ เคยได้ยินไหม ไม่ใช่ตัวกัปปะผีญี่ปุ่นนะ <laughs> สัมมาสังกัปปะ ถ้าเป็นมิจฉาสังกัปปะคิดไม่ดี คิดด้วยอำนาจของราคะ เรียกว่ากามวิตก คิดด้วยอำนาจของโทสะเรียกพยาบาทวิตกคิดด้วยอำนาจของโมหะเรียกว่าวิหิงสาวิตก นี่เราหัดรู้ทันความรู้สึกของตัวเองมานานแล้วลองดูอีกช็อตหนึ่งนะ เราไม่ค่อยดูเราจะดูแต่กิเลสเกิดเราคอยรู้รู้รู้ไปเรื่อยนะแต่เราไม่ได้สังเกต ว่าจริงๆแล้วพฤติกรรมของเราเนี่ยยังตกอยู่ใต้กิเลส งั้นเราสังเกตให้ประณีตขึ้นไปอีก ถ้าเรารู้ทันกิเลสอย่างถ่องแท้นะคำพูดของเราเนี่ย ก็จะถูกต้อง ก็มีสัมมาวาจา ไม่พูดปลิ้นปล้อนหลอกลวงไม่พูดโกหกไม่พูดหยาบคาย หยาบคายหมายถึงหยาบจริงๆนะไม่ใช่คำพูดติดปากนะ คำพูดติดปากไม่เรียกว่าคำหยาบ อย่างสมัยพุทธกาลมีพระอรหันต์องค์หนึ่งท่านเจอใครท่านก็ชอบเรียกไอ้ถอย ไอ้ถอยไอ้ถอยอะไรเงี้ย เป็นคำพูดติดปาก อันนั้นท่านไม่ได้หยาบคาย เหมือนหลวงพ่อคูณพูดเนี่ยไม่ถือว่าหยาบคายเป็นคำพูดติดปาก เวลาเราโกรธเราพูดหยาบคาย ถ้าเราคอยรู้ทันกิเลสตัวเองอย่างถ่องแท้นะเวลามันปรุงความคิดขึ้นมา ความคิดของเราก็จะดี เป็นความคิดชอบ เรียกว่าสัมมาสังกัปปะ เวลาพูดออกมา เรารู้เท่าทันกิเลส กิเลสครอบงำใจไม่ได้ที่พูดออกมา ก็จะเป็นสัมมาวาจา เรารู้เท่าทันกิเลสตัวเองนะ การกระทำทั้งหลายเนี่ยจะไม่ทำด้วยอำนาจกิเลส ก็จะเป็นสัมมากัมมันตะ เราจะไม่ทำร้ายสัตว์อื่นไม่ทำร้ายคนอื่นไม่เบียดเบียนสัตว์อื่นคนอื่น นะ ไม่ ลักไม่ขโมยใคร ไม่แย่งชิง สิ่งที่รักของคนอื่น เพราะเราไม่อยากเบียดเบียน คนอื่น ทำไมอยากเบียดเบียนคนอื่นใจโลภบ้างโกรธบ้างหลงบ้าง ใจไม่โลภไม่โกรธไม่หลงการกระทำของเราก็จะสะอาดศีลของเราก็จะดี ตัวนี้เรียกว่ามีสัมมากัมมันตะ มีการกระทำที่ดี แม้ว่าการกระทำทั้งหลายที่เราพูดถึงองค์มรรคองค์มรรคนั้นเราไม่รู้จะปฏิบัติยังไง จะทำสัมมาสังกัปปะจะทำยังไงสัมมาวาจาจะทำไงนั่งคิดทีละข้อทีละข้อ ที่จริงศูนย์รวมมันอยู่ที่จิตดวงเดียวนี่เอง คอยรู้ทัน จิตใจตัวเองนะกิเลสอะไรเกิดคอยรู้ไปเรื่อยๆแล้วสัมมาสังกัปปะจะเกิดขึ้น ความคิดของเราเนี่ยจะสะอาด เวลาพูดสัมมาวาจาก็เกิดขึ้น คำพูดของเราสะอาด การกระทำของเราก็เป็นสัมมากัมมันตะ มีศีล การกระทำของเราก็สะอาดหมดจด งั้นอยู่ที่จิตดวงเดียวเท่านั้นเอง ถ้าจิตไม่ตกอยู่ใต้กิเลสนะการกระทำทั้งหลาย ทางใจทางวาจาทางกายก็สะอาดไปหมด และการที่เราคอยมีสติระลึกรู้เท่าทัน จิตใจของตนเองไปเรื่อยๆกิเลสอะไรเกิดแล้วรู้กิเลสอะไรเกิดแล้วรู้เนี่ย เรียกเรามีสติอยู่ การที่เรามีสติอยู่เนี่ยสัมมาวายามะจะเจริญขึ้น สัมมาวายามะคือความเพียรชอบได้แก่เพียรลดละกิเลสที่มีอยู่ เพียรปิดกั้นกิเลสใหม่ไม่ให้เกิดเพียรทำกุศลให้เกิด เพียรทำกุศลที่เกิดแล้วให้เจริญขึ้นมันทำได้โดยที่เราคอยอ่านใจตัวเองนี่แหละ อย่างเวลากิเลสเกิดขึ้นในใจเรามีสติรู้ปั๊บกิเลสดับเองเลย ในขณะที่ยังมีสติอยู่กิเลสจะไม่เกิดใหม่ ขาดสติแล้วกิเลสถึงจะเกิด ทันทีที่เรามีสตินะกุศลได้เกิดแล้วเพราะตัวสติเป็นกุศล มีสติบ่อยๆแล้วศีลสมาธิปัญญาจะสมบูรณ์ขึ้น กุศลเจริญขึ้น ในการที่เราคอยอ่านจิตอ่านใจตัวเองเนี่ยไม่เพียงแต่ความคิดเราจะสะอาดคำพูดเราจะสะอาดการกระทำเราสะอาดนะ ใจเราก็สะอาดมากขึ้นด้วยนะมีความเพียรชอบ นี่ลืมไปตัวหนึ่งสัมมาอาชีวะ ถ้าความคิดของเราสะอาดคำพูดเราสะอาดการกระทำของเราสะอาดนะ การเลี้ยงชีวิตของเราก็สะอาด นะไม่ไปปลิ้นปล้อนหลอกลวงใครอย่างเป็นหมอนะ ก็ไม่ไปเปิดคลินิกรักษาคนไข้คนนี้รวยก็รักษาให้นานหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เรียกเลี้ยงไข้อะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่ทำ เพราะอะไรเพราะใจสะอาดนะ อาชีพมันก็จะสะอาดไปด้วยนะ ยังเป็นครู นะ อาชีพเป็นครูโดยอาชีพมันไม่ได้ชั่วอาชีพครูยกเว้นเป็นครูสอนงัดแงะอะไรอย่างงี้นะก็ครูเหมือนกัน เป็นครูสอนตามโรงเรียนโดยอาชีพมันสะอาดในตัวของมันอยู่แล้ว แต่ครูทำให้สกปรกได้ คือถ้าใจโลภเนี่ย ไม่ยอมสอนในห้องเรียน อยู่ในห้องเรียนแล้วสอนมันนิดๆหน่อยๆนะ แล้วไปเปิดโรงเรียนสอนกวดวิชา เด็กอยากได้คะแนนของเราดีต้องมากวดวิชากับเรา ถ้าไม่กวดวิชากับเรานะสอนอยู่ที่โรงเรียนนี่สอนนิดๆหน่อยๆสอนไอ้ที่ไม่ออกสอบอ่ะ นะ อย่างนี้สกปรกนะใช่ไหม เนี่ยความคิดมันชั่วเพราะกิเลสมันมี ก็คิดชั่วพูดชั่วหลอกลวงเด็กนะว่าไปเรียน พิเศษเถอะจะได้เก่งอะไรเงี้ยที่จริงไม่ใช่ตัวเองหลอกลวงเขา ไม่ยอมสอนเขา ในโรงเรียน ไม่อาชีพมันจะ เป็นมิจฉาชีพขึ้นมาได้ทั้งๆ ทที่อาชีพจริงมันไม่ใช่มิจฉาชีพมันก็ทำได้ถ้าใจมันชั่วสักอย่าง นะ เป็นหมอก็ทำได้เป็นอะไรก็ทำได้ ทำได้ทุกอาชีพ งั้นถ้าเรามีสติรู้เท่าทันใจเรากิเลสครอบงำใจเราไม่ได้อาชีพเราก็สะอาด นะอาชีพเราก็สะอาดเป็นสัปเหร่อก็สะอาด อย่างเป็น พวก เก็บศพตามถนนอะไรอย่างเงี้ยนะ ทำสะอาดได้สกปรกก็ได้ ดูมันตายยัง รู้ตัวเปล่าไม่รู้ตัวรูดแหวนมันอย่างเงี้ย แต่เขาก็มีระบบพยายามป้องกันของเขานะ ส่วนใหญ่เขาก็ดี แต่คนมันจะชั่วอยู่ตรงไหนไม่ชั่วได้หมดอ่ะ งั้นใจดวงเดียวนี้สำคัญ ถ้ากิเลสครอบใจเราไม่ได้นะ ความคิดมันก็ดีคำพูดมันก็ดีการกระทำของมันก็ดีนะการดำรงชีวิตทำมาหากินมันก็สะอาด แล้วก็ การปฏิบัติธรรมก็จะเจริญรุ่งเรืองมีความเพียรที่ดีนะ นี่การที่เราคอยรู้เท่าทันจิตใจตัวเองเรื่อยๆกิเลสอะไรเกิดเราคอยรู้เนี่ย ไม่ใช่เพียงแค่สัมมาวายามะมีความเพียรชอบลดละกิเลสเจริญกุศลนะ สัมมาสติก็จะเจริญขึ้นสัมมาสติคือการเจริญสติปัฏฐาน นะคือการทำสติปัฏฐาน งั้นอย่างเราคอยรู้ทันจิตเนี่ยกิเลสอะไรแทรกเข้ามาเรารู้กิเลสอะไรแทรกเข้ามาเรารู้ เราเจริญจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานอยู่แล้ว เมื่อเราคอยรู้เท่าทันจิตใจตัวเองไป นี่พอเรามีสติรู้สภาวะถูกต้องเช่น ใจเราฟุ้งซ่านไหลไปคิดเรามีสติรู้ทัน เนี่ยทำสัมมาสติทำสติปัฏฐานรู้ทันจิต เห็นจิตไหลไปคิดจิตฟุ้งซ่านรู้ว่าจิตฟุ้งซ่าน ความฟุ้งซ่านจะดับอัตโนมัติ เพราะการที่เรามีสติอยู่มันเป็นสัมมาวายามะอยู่แล้วอกุศลมันดับแน่นอนกุศลมันเจริญแน่นอน งั้นจิตมันฟุ้งซ่านเรามีสติรู้ทันปั๊บความฟุ้งซ่านดับสมาธิจะเกิด นะ สมาธิจะเกิดอัตโนมัติ งั้นเราคอยรู้บ่อยๆในความเป็นจริงแล้ว ไม่ว่าเราจะมีสติรู้รูปธรรมหรือนามธรรมนะใดๆก็ตามนะถ้าเป็นรูปธรรมนามธรรมใดๆก็ตามเนี่ย สมาธิจะเกิดขึ้นอัตโนมัติ นะแต่ว่าเป็นสมาธิชั่วขณะนะเรียกขณิกะสมาธิ ไม่เฉพาะว่าจิตหลงไปแล้วรู้สมาธิถึงเกิดนะ จิตโกรธขึ้นมารู้ว่าโกรธเนี่ยความโกรธดับนี่จิตเบิกบานขึ้นได้ทันทีเลย ใครเคยเป็นไหมโกรธโกรธอยู่พอรู้ตัวปุ๊บจิตอยู่ๆเบิกบานขึ้นมาเลย นั่นเพราะจิตมันมีสมาธิ งั้นตัวสัมมาสตินี่แหละทำให้สัมมาสมาธิบริบูรณ์ งั้นการที่เราคอยมีสตินะเรียนรู้จิตใจตนเองนี่เป็นสติปัฏฐานด้วยเป็นสัมมาวายามะด้วยนะ ทำให้สมาธิบริบูรณ์ด้วยเป็นสัมมาสมาธินะไม่ใช่สมาธิชนิดมิจฉา เสื่องซึมขาดสติ สมาธิที่ขาดสติเป็นมิจฉาสมาธิ เนี่ยการที่เราคอยมีสตินะเรียนรู้เท่าทันจิตใจตัวเอง เห็นไหมมีองค์มรรคเจ็ดตัวนี้เกิดขึ้นแล้ว แล้วตัวหนึ่งหายไป ตัวสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิก็คือ สิ่งที่หลวงพ่อบอกเราถึงมรรคทั้งเจ็ดตัวนี้แหละ คือรู้วิธีที่จะเจริญ สติเจริญปัญญามากขึ้นมากขึ้นนะนั่นแหละคือตัวสัมมา ทิฏฐิ งั้นสิ่งที่หลวงพ่อสอนวันนี้นะคือตัวสัมมาทิฏฐิ นะแต่เป็นสัมมาทิฏฐิในภาคปริยัติ ในภาคปฏิบัติเนี่ยเมื่อองค์ธรรม นะเรารู้อันแรกรู้วิธีปฏิบัติ ว่าเราจะต้องมีสตินะคอยสังเกตใจของเรา อะไรอยู่เบื้องหลังความคิดคำพูดการกระทำ นะเนี่ยถ้ารู้ทันไปเรื่อยๆนะ มันก็ได้ องค์มรรคที่เหลือเนี่ยตามมานะ เรารู้หลักตัวนี้นะการที่เรารู้หลักตัวนี้ว่าเราจะคอยรู้เท่าทันใจของตัวตัวนี้เป็นสัมมาทิฏฐิอยู่ในตัวเองแล้วนะในภาคปฏิบัติรู้วิธีปฏิบัติ งั้นเรายังไม่รู้เลยจะลงมือปฏิบัติได้ไงมรรคมีองค์แปดไม่รู้จะทำยังไง จะต้องทำแปดงานเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กนะแต่นี่เราทำงานเดียวรู้สึกไหม งานเดียวคืองานวัดใจตัวเอง นะ ถ้าเราวัดใจตัวเองได้เนี่ย ความคิดของเราก็ดีคำพูดการกระทำการเลี้ยงชีวิตนะก็ดีความเพียรของเราก็ดีการเจริญสติปัฏฐานของเราก็ดี นะสมาธิของเราก็จะดี พอเรามีองค์ประกอบเหล่านี้ครบถ้วนขึ้นมานะครบถ้วนแล้วจะเกิดสัมมาญาณะนะ มีการหยั่งรู้ที่ถูกต้องนะ ถัดจากนั้นจะเกิดสัมมาวิมุตตินะ เกิดมรรคผลนิพพานเกิดมรรคผลสัมผัสพระนิพพานนะ นี่คือเส้นทางที่พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านเดินมานะ แต่ธรรมะเนี่ยมีมากมายเนี่ยเป็นตู้เลยนะ หลวงพ่อย่อลงมาเนี่ยลงมาที่จิตของเราดวงเดียวเนี่ยเพื่อให้เราเรียนได้ ถ้าไม่เยอะแยะไม่รู้จะเรียนยังไงแค่มรรคแปดตัวนี้ทำไงให้สมบูรณ์เนี่ยก็ทำไม่ถูกละ อริยสัจสี่มีกิจตั้งสี่อย่างจะทำยังไงให้เสร็จสมบูรณ์ในขณะเดียวกันทำไม่ถูกละ ทุกข์ให้รู้สมุทัยให้ละนิโรธทำให้แจ้งมรรคทำให้เจริญทำไม่ถูก เนี่ยปฏิบัติอยู่ที่จิตดวงเดียวนี่เองจิตนี่คือกุญแจที่จะไขประตูแห่งธรรมะออกมานะ แล้วเราจะเข้าใจธรรมะขึ้นมา ตรงที่เรารู้ถูกเข้าใจถูกจากการปฏิบัตินะตัวนั้นคือสัมมาทิฏฐิที่เป็นโลกุตตระ นะ แล้วถัดจากนั้นนะในขณะเดียวกันนั้นไม่ใช่ถัดจากนั้นในขณะที่มีสัมมาทิฏฐิที่เป็นโลกุตตระนะองค์มรรคทั้งหลายที่มีอยู่ก็เป็นโลกุตตระทั้งหมด นะ เนี่ยเราค่อยๆฝึกนะเรียนรู้จิตตัวเองไป เราสังเกตตัวเองมันมารยามากมันเข้าข้างตัวเอง เนี่ยดูเข้าไปเรื่อยๆแล้วมันจะทำให้เราเห็นจิตตัวเองได้ชัดมากขึ้น เนี่ยเราดูโกรธไม่เห็นมันจะโกรธเลยนะ ตรงที่คิดว่ากูไม่เห็นเคยโกรธเลย เนี่ยซ่อนอะไรเข้าไปละอย่างเนี้ย เนี่ยการที่เราคอยสังเกตสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความคิดคำพูดการกระทำเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นกิเลสได้ชัดเจนขึ้น นะ อย่างบางทีสอนธรรมะนะสอนธรรมะเนี่ยอยากให้คนนับถือเนี่ยมีนะ ผู้ช่วยสอนนะหรือว่าคนอื่นอะไรเงี้ยนะ อยากให้คนนับถือนะมันแทรกมันแฝงอยู่โดยไม่รู้ นะพอเราภาวนาเก่งขึ้นเราสังเกตดูอะไรอยู่เบื้องหลัง หรือเราไปปล่อยวัวปล่อยควาย เราไปบริจาคเงินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะให้คนถ่ายรูปไปลง อินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยอะไรอยู่เบื้องหลัง ทำดีแล้วต้องให้คนเห็นอะไรเงี้ยอะไรอยู่เบื้องหลัง เนี่ยค่อยๆเรียนรู้ตัวเองนะ กระเทาะเปลือกตัวเองออกมา ความจอมปลอมของเราเนี่ยมากมายที่เราสร้างขึ้นมา กระเทาะออกมาจนเราเห็นตัวจริง เห็นบ้างไหมนั่งตรงหลวงพ่อพอดี เวลาเราทำอะไรต่ออะไรเนี่ยมันแฝงไหม ดูออกไหม เออถ้าดูตรงนี้ได้นะมันจะสะอาดเร็วขึ้น นะ จะสะอาดเร็วขึ้นสมมติชอบทำกับข้าวถวายใช่ไหมเออ เนี่ยมีแฝงไหม ภูมิใจไหม อะไรเงี้ย เนี่ยคอยรู้เข้าไป มีไหม ถ้ามีก็ใช้ได้ ถ้าไม่มีเนี่ยหลวงพ่อจะหนักใจมากเลยลูกศิษย์เฮงซวยดูตัวเองไม่ออกนะ แต่ละคนมีทั้งนั้นอ่ะไม่ว่าจะทำอะไร มาอยู่วัดแค่จะกวาดวัด นะยังมีซ่อนได้เลยนะ ทำได้ซ่อนได้ทั้งนั้น งั้นอย่าไปไว้หน้ากิเลส เราจะได้เข้าใจธรรมะได้เร็วขึ้นเพราะเราไม่ ละเลยปล่อยให้กิเลสครอบงำพฤติกรรม ทั้งกายวาจาใจของเรา เราจะเห็นกิเลสได้ชัดขึ้นชัดขึ้นผ่านอะไรผ่านพฤติกรรมทางกายวาจาใจนี้แหละ เราจะทำให้เห็นกิเลสได้ชัดขึ้นได้เร็วขึ้น เอาหันหน้าไปทางโน้น ทางโน้น